ทำงานกับป๊าป๊าเหรอคะ ป๊าป๊ามาเที่ยวก็ต้องทำงานนะป๊าป๊าน่ะ เบบี้กินขนมลิงกินนมแม่ ลิเซียขา มาม่าหิวน้ำ ลิเซียไปขอน้ำกับป๊าป๊าให้มาม่ากินหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับครอบครัวเราอีกแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สาถ่ายต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นหลังจากที่พวกเรากลับมาจากทานอาหารกลางวัน ก็ได้พาเด็กๆมาว่ายน้ำเล่นกันนะคะ หลังจากนั้นก็พากันขึ้นมาพักผ่อนบนห้อง
ป๊าป๊ามาเที่ยวก็ต้องทำงานนะป๊าป๊าน่ะ <laughs> คนนี้ช่วยป๊าป๊าทำงานเหรอคะ เฮ้ยระวังตกนะ คนสวยอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ นำนะ ระวังตกค่ะ
Bye papa. Bye papa. Bye papa. Bye mama.
อืม
Ska jobba med pappa? Mm.
ป๊าป๊าทำงาน
Du jobbar med pappa?
หลังจากที่พวกเราพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ได้พากันออกมาขับรถเล่นข้างนอกนะคะ ก็ได้มาเจอกับฝูงลิงฝูงใหญ่เลย ก็เลยพากันหยุดรถเพื่อที่จะมาดูลิงกันนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย ได้เจอลิงตัวเป็นๆด้วย
ខ្ញុំភ្លេចគួតលំពោះទៀត
ขึ้นไงเตอ ลิงไปไหน เดี๋ยวดูลิงเดี๋ยว พี่จะมองไงลิง เฮ้ยลิงใหญ่จังเลย พี่เตอ เสียดูได้ลิโอ ลิงมีลูกด้วยกำลังกินนมแม่เลยลิโออย่าดึงแขนแม่ โอ้ย
นมนมหนูนะบอจี
เด็กใครไปคุณ ลุงเจ๊ อ๋อป้าหอมเบบี้มอสแน่ ดูลิงมาทำอะไรด้อมๆมองๆในรถเราด้วย
No, please, no.
ฮะ ลิงกินอันนี้เป็นเหรอลิง อุ้ยลิงเธอกระเชาะจากมือฉันเลยนะลิง
Hur gjorde du sådär, mamma?
โอ้ยลิงหิว ลิงหิว เอาพอเจอลิงอีกมีเตือนเอาไว้แก เอายาย
ออสการ์
ให้ลิงกินกล้วยนะคะ ลิงกินกล้วยฉาบ
Kasta inte. Kasta inte.
โอ้ย
เราชิมก็เหมือนกันคือนั่นมันโกนเวลัง
ก็คัสเองค่ะ หมด เนี่ย ลิงกินกล้วยโอ้ยตัวนั้นน่ะอุ้มลูกด้วยนะคะ
Titta!
ตัวนั้นอุ้มลูกด้วยน่าสงสารจังเลย เบบี้ลิงน่ารักจังเลย เบบี้ลิง หมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะ เนี่ย อันเนี้ย อ๋อติดตามบีบีเอตมอด เบบี้กินขนมลิงกินนมแม่ โอ้ยลิง น่ารักจุงเบย เฮ้ยเธอกินเก่งมากนะ เธออ้วนกว่าเพื่อนเลยนะเธอน่ะ ฉันจับเธอได้ไหม รู้เรียกเหรอ
Jaha. Hur då där?
พุตโตมาทาแผ่นดินหาร โอเคหมดแล้วลิง
Det är
ไปลงไป
ต้องเป็นเราหรือซี่เบาโม
เดี๋ยวไปหาซื้อกล้วยมาให้กิน โอเคไหมลิงจะปะบานอนเถอะโอเคไหม
ลิง
จุดชมพระอาทิตย์ตกดิน
Var det nu? Badade. Den där ling. Var länge.
ออสการ์เองไม่กลัวตกเหรอลูก ระวังตก เดี๋ยวกะ
Du kommer springa och kasta en ring och försvinna. Hej Charlie!
เตี้ยนเนี่ยยังกะมือเลย
จะถ่ายรูปให้ลูก
Titta på pappa.
ถอดรองเท้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปไหนกันคะ โอ้ย ถึงบ้านแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปส่งน้องชายแล้วก็แม่ที่โรงแรมมานะคะ เสร็จแล้วก็ กลับมาบ้านค่ะ ก็จะได้เวลาพักผ่อนกันแล้ววันนี้ เราจะมาดูคลิปที่เราลงไปเมื่อเช้านะคะอลิเซียอย่าไปจับทีวีลูกคอมอลิเซียมานี่ค่ะ ไม่จับทีวีค่ะ เราจะ
Oskar, jag bara.
แบบว่าเอ้ยไม่ขึ้นไปเหยียบตรงนั้นลูกลง มาค่ะ
Jag var jättecool med
ลงมาค่ะ เธอนี่ แล้วเราจะดูคลิปกันนะ
Vi är på samma bädd. Nej, du
ร้องเพลงให้หมา ม่าฟังหน่อย
Jag på den här världen.
Kan du sjunga någonting?
Jag vill på den här världen.
ร้องเพลงให้หมาม่าฟังหน่อยได้ไหม
Mm.
ลิเซียขา มาม่าหิวน้ำ ลิเซียไปขอน้ำกับป๊าป้าให้มาม่ากินหน่อยได้ไหม ลิเซียขา ไปขอน้ำกับป๊าป้าให้มาม่าหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อลิเซียขา มาม่าหิวน้ำ ไปเอาน้ำกับป๊าป๊าให้มาม่ากินหน่อยค่ะ ไปบอกป๊าป๊ามาม่าหิวน้ำ จ๋า หิวน้ำค่ะ ไปบอกป๊าป๊า ป๊าป๊ามาม่าหิวน้ำ ป๊าป๊า มาม่าหิวน้ำ <laughs> ไปดึงเองเลยเหรอ บอกป๊าป๊ามาม่าหิวน้ำ อ้าว เปิดได้เฉยเลย โอเค <laughs> ป๊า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 โป๊ะ มาม่าหิวน้ำ
Va? Hur?
ขอบคุณ
Vill du ha tomtesånet?
Mama.
ขอบคุณค่ะ เปิดให้มาม่าหน่อย เปิดให้มาม่าด้วย
Okay.
เปิดได้ไหม เปิดได้ไหมคะ
ทุกคน
ไม่อ่ะเปิดไม่ได้เหรอคะ
ที่จะ
โอเคมาม่ามาม่าเปิดเองโอ๊ย
ได้คน ปวดคอ
เปิดให้มาม่า
ปวดแต่ไม่มี
เปิดไม่ได้เหรอคะ
ยกยกปวด
โอเค งั้นมาม่าเปิดเองก็ได้ค่ะ
นะเราได้ปวด
อลิซาอยากเปิดเองเหรอ ให้มาม่าเปิดค่ะ โอเค มาม่าเปิดเองค่ะ
ระบบตีไข่
โอเค
ค่ะ โอ้ ดูดีค่ะ รับจบ
ว้า อร่อยจังเลย โอเค
รถ
อ่ะ ปิดค่ะ เอาไปให้ป๊าป๊านะ
ค่ะ
โอเคนะ
รับนั่น
ขอบคุณค่ะ โอ้โหเอาไปเปิดเองเลยค่ะ เปิดเองอีกแล้ว อ๋อเปิดไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ เก่งจังเลย